ส่งเอาอะไรมาส่งของใครพาเพลินดูสิ ดูดิของเราหรือเปล่าของหนูหรือเปล่า โอ้ อะไรอ่ะ แม่ว่าแม่ไม่ได้เอฟอะไรแล้วนะ แม่ว่าแม่ไม่ได้เอฟอะไรแล้วค่ะแม่โอ๋ ไม่รู้เลยว่าอะไรเนี่ยหรือว่าพี่เจียวส่งอะไรมาให้
เออ
คาบมา คาบมาโอ้ยเก่งเก่งเก่งไหนดูดิ
เอาให้แม่ดิให้ถึงแม่ไม่ถึงแม่
มา ถึงไหมถึงไหม
เออเข้าไปถึงแม่
อ่ะถึงไหมเอามาให้แม่มาให้แม่ อ่ะหมุนมาอยากคาบไม่ใช่หรอ เอาไหวเปล่า
ให้ถึงแม่ให้ถึงแม่
อ่ะดันมาดันมาโอ้ยเก่งเก่งเก่งแล้วเอาขนมอะไรให้แล้วเนี่ยรางวัลน่ะเอาให้เขาหน่อยดิป้าขนมนี่แหละนี่นี่นี่ มีไหมมีไหมเศษหรือเปล่า เออ อ่ะนั่งคอยก่อนนั่งคอยก่อน
นี่ต้องจะเอารางวัลอย่างเดียวเนี่ยที่ไปเอาเนี่ย
<laughs> อย่าสิหูก็ขืดกระหายหอบ
คอย
เดี๋ยว ยังพาเพลินอย่าตบ แล้วก็ชอบให้แม่ดูอย่างเงี้ยเขาก็ว่าแม่พูดจาหยาบคายอีก
ไม่พอ
พูดไม่เพออีกรับไม่ได้อีกอ่ะ
ได้ คืออะไร
ป้าแกะสิ ดูหน่อยสิอะไร อ๋อ งานอันนี้งานพาเพลินอีกแล้วค่ะพาเพลินต้องถ่ายงานให้ Lazada นะคะเอ้ยให้ Shopee ค่ะต้องถ่ายงานนะคะ งานคุณหนูค่ะ <laughs> งานคุณหนูเข้าใจไหมคะ โอเคนะคะ ไปเดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้านกัน ป่าเข้าบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะแม่ไปกินข้าวเพิ่งกลับมา สวัสดีค่ะอีกทีนึงจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่ให้ขี้มดแล้ว ไปกินขี้มดกันมากินขี้มดกันมากินขี้มดกันเร็วๆงงใช่ไหมขี้มดคืออะไรมาเร็ว เอาเปล่าหมาไม่กินก็คิดว่าหมาไม่กินหมางงพอบอกไปกินขี้มดหมาไม่เดินมาเลย อ่ะโอเคนะแม่ไปกินข้าวมาแล้วก็ไปส่งพี่นกกลับบ้านเรียบร้อย คุณจ่อยก็ เข้าที่รอป๊านะ ไปหาป๊าก่อนแม่ไดโนเสาร์ โอ้ย โอ้ยอะไรกัน ยิ้มหน่อยสิให้ป๊าเขารักแล้วก็ยิ้มหวานหน่อยไม่ใช่หน้างอ
เพิ่งตื่นเหรอ
ไม่ใช่หน้าบึ้งแบบนั้น
เพิ่งตื่นใช่ไหม
แล้วหอมซ้ายหอมขวาหรือยังคะ
ซ้ายขวายัง
หอมซ้ายขวาได้ไหม หอมซ้ายขวาได้เปล่า
ตูดหนักอ่ะ ตูดหนักแล้วนะ โอ้ นอนอ่ะง่วงนอนไม่มีอารมณ์
งั้นให้น้องไปนอนไม่ต้องกินหนมหรอกให้ป้าอาบน้ำก่อนให้ป้าอาบน้ำก่อน
ไม่มีอารมณ์
นะค่อยกินนะให้ป้าอาบน้ำก่อนนะลูกนะ คาบมือละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ป้าอาบน้ำก่อน
น้ำก่อนอาบน้ำก่อน
นะให้ป้าอาบน้ำก่อนคนเก่งมารอกับแม่มา
รอก่อนรอก่อน
รอกับแม่มา
รอกับแม่ก่อนรอกับแม่ก่อน
มา รอกับแม่ตรงนี้นะให้ป้าอาบน้ำก่อนนะเก่งนะคนสวยเก่งนะนะให้ป้าอาบน้ำก่อนนะนะป้าไปอาบน้ำนะป้าไปแล้วป้าไปแล้วป้าไปแล้วป้าไปอาบน้ำไปเลยค่ะไม่ต้องเรานั่น ป้าไปแล้วป้าอาบน้ำก่อนนะเรากับแม่นะเก่งเก่งเก่งค่ะเพื่อนเก่งค่ะ